สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมการแข่งขันนะผมในการ What City เนาะก็เป็นคู่ระหว่าง JAK นะผมจันทร์อังคารพบกับ Over นะผมก็เมื่อวานเนาะถ้าใครดูเนี่ยต้องบอกเลยว่าโคตรมันเนาะคลิปนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปย้อนชมแล้วกันนะผมโอเคครับก็สำหรับ JAK เองเนี่ยจากที่ผมดูมาหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาเนาะก็ชนะมาสองเนาะแล้วก็เสมอไปสามนะผมยังไม่แพ้นะผมเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าว่าในครั้งนี้นะผมเจอ Over ต้องบอกว่า Over เนี่ยก็ไฟแข็งเป็นหนึ่งทีมนะผมใน What City ที่ผมมองว่ามีสิทธิ์เข้ารอบลึกๆเลยนะผมสำหรับ Over ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะสำหรับ Over เดี๋ยวไปชมกันนะผมสำหรับการแข่งขันของคู่นี้ครับผมไปเริ่มเลย
คุมไฟไม่
อืม
ใช่ครับแล้วตรงนี้ครับคุณบอยครับแล้วตรงนี้ทางฝั่งของคุณตีฮะยังไม่ถึงบ้านเลยครับแม
ดีเหมือนกันครับบอตี้บอกเลยว่าอาวุธมันไม่เท่ากันเฉลี่ยกันแล้ว คือมีปากฉลาม
อ้าว
ครับตรง่นี้ครับโอ้โหแล้วมาแล้วครับตรงนี้โอเวอร์ครับเลือกใส่เป็นสีดำครับทางฝั่งซ้ายมือโอเวอร์บายโอเวอร์ช็อป
เครื่องบิน delay ครับโอ้โห จะร้องฮะ จะร้องไห้ครับแม
บี เคครับ ทางฝั่งซ้ายมือเป็นสีดำครับส่วนจันทร์อังคารก็จะเป็น
่ มาแล้วครับตรงนี้แล้วนับยี่สิบวินาทีสุดท้ายตรงนี้ครับวัด
สีขาวหรือเปล่าครับทางฝั่งขวามือเจ เค
ใช่ครับ
ไปเลยครับว่าใครมันดำกว่ากันใครมันของจริงและใครมันของปลอมตรงนี้ฮะสูตรดำหนามก๊อฟหรือจะเป็น
นะครับมามารอดูกันครับใน in-game ครับครึ่งแรกตรงนี้ครับ รอดูกันเลยดีกว่าว่า
สูตรดำ
ผลการแข่งขันของคู่นี้เนี่ยจะ
วอซิตี้ฮะ แม่และจาน
ครับ
มาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
คารมาชุดสีขาวครับวันนี้แม่ใส่ถุงมือแพทย์ด้วยครับวันนี้คุณ
เพราะว่า น่าจะเป็น
โอ้โฮ
บอย
คู่ที่มีแฟนคลับเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาดูกัน
ตะมุตะมิจัด ผมแอบ
ไม่ได้ให้ตอบโต้นะครับให้ภาคครับผมไม่ได้ให้ตอบโต้นะ
เยอะแยะเหมือนกันนะฮะก็ อ่ะมาครับร่วมกันส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยกันครับมาครับเกมการแข่งขันกำลังจะ
ครับผมแอบเชียร์คุณอาเธอร์สุดๆเลยครับเนี่ยโอ้โฮกล้องโฟกัสพอดีเป๊ะเลยครับคุณแจ็ค
เริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอดูเลยครับที่ airdrop กล่องแรกก่อนฮะ
ครับผมแล้วตรงนี้ครับทางฝั่งของคุณอาเธอร์ครับแม่และอาเธอร์มานี้ครับเบิกรถมาทันที
ไม่รู้ว่าวันนี้
ครับต้องบอกว่าอาร์เธอร์
แล้ววิ่งทันใดครับไปที่
เนี่ยจะมีจังหวะ outplay หรือ
นี่
airdrop เลยครับมุ่งตรง
เปล่านะ
ใช่ครับบอตี้อาร์เธอร์นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะสำหรับเจ
มุ่งตรงไปแล้วตรงนี้ต้องไป
เค ที่งัดของไวมากๆครับบอตี้
ไปเอาไง ไปเอาไงไปเข้าวงไม้ไปไม่เข้าครับไปเรื่องที่ไป airdrop กับอาเธอร์ครับแม่เหลืองแมนมาแล้วครับผมวันนี้ป๊อปคอร์น
ต้องมาดูครับว่าทาง โอเวอร์จะงัดชนะสู้ไปได้หรือเปล่าครับทางโอเวอร์หน้าส่งเป็นฟิล์มมาครับแล้วมาแล้วฟิล์มเหมือนจะถึงก่อนครับบอตี้
มาแล้วตรงนี้แล้วฟิล์มถึงก่อนครับโอ้โห
จังหวะแรกนี้แล้วอุ้ยโทมัสครับปากฉลาม
ใช่ฮะ
เอาละ
กันบ้านมาทำไมตรงนี้ครับเนี่ย
จังหวะนี้แม่และอา
ไม่ใจว่ามา
เอาเลยฮะ
เธอร์ไม่ถึงฮะ
test แผลกันยังไงครับแล้วเป็นฟิล์มยังไม่ดีกว่าแล้วได้
โอ้โหแล้วเรียบร้อยครับฟิล์มไป airdrop ไปครับตรงนี้ครับ
airdrop ลูกแรกครับแล้วเล่นไฟเลยหรือเปล่า
แต่เจฮบเก็บเก็บกล่องเล็กไปครับแล้วตรงนี้ครับมีการเปิดทางกันอื่นไปทำไงไปตรงนี้ลงไปแล้วอาเธอร์ล้มลงไปครับ
ใช่ครับเหมือนจะมีการเปิดเปิดมายังไงครับมีโบ๊ทครับจอดหน้ารอแล้วครับไปโดนยิงล่วงมาก่อน
และอาเธอร์ตรงนี้ล้มลงมาครับแล้วทางฝั่งของดูครับมาเก็บ
เอาแล้วส่ง
โอ้โฮ
เข้ามาแทร็กรออยู่หน้าไกลจังหวะนี้กำลังชนกันมั่วๆเลยคุณผู้ชมน่าจะ
airdrop ตรงนี้ได้ kill ไหม จะได้ kill ไหมตรงนี้
ไม่ได้คิวหรือเปล่ายังไงอาเธอร์โอ้สำคัญเลยโหแกพกหูฟังหมอมาด้วยนะคุณผู้ชม
จะได้ไหมและไม่ได้ครับแล้วทางฝั่งเลยวิ่งครับ วิ่งไปที่รถและขึ้นรถไปครับผมแม่ไม่ได้ drop ไม่เป็นไรครับขอไม่เสียชีวิตก็พอแล้วโดนเตะลงรถครับแม่
อื้อฮือ
เสียสละหรือเปล่าแต่
และยังไม่มีการปิดอะไรกันเกิดขึ้นครับแล้วมันเกิดปัญหาอะไรตรงนี้และโดนซ้ำหนึ่งที
ไม่ยอมให้เล่นเลยฮะ เยอะมากๆครับโอเวอร์ โอเวอร์จะเป็นยังไงบ้างครับผม ใช่ครับหรือเปล่า
สอง และยังไม่ตายเบิกรถทับตัวเองไปเลย
เออนี่ฮะคือ
แม่แล้วกุตีครับตรงนี้ว่าไงเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วตรงนี้เอาเธอลงมาเอาลงไปเอาลงไปแล้วไปเรียบร้อยเม
พอทางเจเคแกรู้แล้วว่าพลาดกล่องแรกนี่ส่งเพื่อนๆเนี่ยไปเก็บในส่วนของแคปซูลกล่องเล็กก่อนเลยครับอ่าอ่าแล้วโทมัส
เรียบร้อยไปเซอร์เก็บไปโดนโทมัสครับผม
ใช่ครับ มาเลยครับแบบนี้ครับมีดักตัดตัวหลุดมาเลยครับแล้ว
โอ้โหและตรงนี้ดูก
โอ้
ดูครับไล่มาจะเคลียร์อา
ดูพยายามเตียเธอดูพยายามเตียเธอ
โอ้โหคูรา
เธอร์อยู่ส่ง
อาเธอร์
เทอร์ครับ
ยังไงดูก็จะตี
อาเธอร์ดูกอาเธอร์ดูกอาเธอร์ดูกและอาเธอร์รอดไหมรอดกลับไป
เนี่ย ลมมือคุกคานมาอาเธอร์ถ่วงเวลาสกัดแล้วเหมือนกันเลย
รอด
บ้านนะและตรงนี้
ครับจบ
เฉย
ไปฟรีๆนี่บอกเลยว่าดีจัดเหมือนกันเลยครับช็อตนี้คุ้มแล้วครับอาเธอร์ฮะรอดกลับไปได้ครับ
มาแล้วครับแม่มันสตาร์ทชาร์จยิงรถอะไรครับเนี่ยแม่ทียี่สิบฮะ
ครับผม
ครับและคนจุกกู้ครับมาเก็บกล่องตรงนี้และนายโตพยายามที่จะกัดขวางกล่องเล็กครับและเวทก็อยู่เช่นเดียวกันฮะ
ตอนนี้ยังไม่เกิดไฟใหญ่ขึ้นครับยังคงเป็นการไฟ เสียเปรียบทางโอเวอร์อยู่
ไม่เป็นไรครับทางฝั่งจันทร์อังคารบอกว่าไม่ได้ดอกไม่เป็นไรขอฟาร์มทรัพยากรกล่องเล็กก็พอครับ
ครับบอบบี้
รอเลยครับสำหรับเฟสแรกเนี่ยปกติอยู่แล้วนะครับใน
ตรงนี้ครับคุณโชคฮะ และโชคมาตรงนี้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยตรงนี้แล้วทางฝั่งของโอเวอร์ก็เซ็ต
แผนที่นี้นะครับคุณผู้ชมคือ
อยู่ที่บ้านตรงธงเรียบร้อยครับตรงนี้ทางฝั่งไลออนนะฮะตัดมาที่ไลออนครับมือปืน
จะเป็นช่วงฟาร์มเฟสส่วนใหญ่นะครับในช่วงแรกๆจะไม่ค่อยได้มีการ บุกธงแต่ก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีมเนี่ยก็อาจจะใช้จังหวะที่หลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นช่วงฟาร์มเฟสหลายๆทีมเนี่ยเนี่ยไล่ไปเก็บกล่องรอบนอกอยู่ก็มีบุกไว้ให้เห็นเหมือนกันนะครับต้องรอดูว่าคู่นี้เนี่ยจะเกิดการปะทะบุกธงแรกตอนไหนนะฮะแต่ตอนนี้รออีกห้าสิบนาทีครับ
มือปืนเมียเกาหลีฮะแม่ มือปืนเมียเกาหลีนะครับผม และตรงนี้ครับชาลีชาลีโดนชนออกมา ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับ
ครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรพูดเลยครับผมอะ
airdrop กล่องที่สองน่าจะ
และทางฝั่งของจันทร์คารตั้งป้อมปราการแล้วเป็นรถครับผมแม่แล้วตรงนี้ครับ
ลงมาสู่สนามแล้วครับ
ชาลีจะโดนบัมบัมตรงนี้หรือ
โอ้โหไม่มีการปะทะเกิดขึ้นและเซตตัวทั้งคู่ครับไม่มีการปะทะกันตรงไหนเลยตรงนี้มีแต่การชนรถกันไปชนรถกันมาคุณนึกว่าเล่น
ศึกระหว่าง
story ครับคุณบอย
ครับคุณแจ็คครับผม
แม่ แล้วค้างฮะ
เหมือนกันเด๊ะเลยครับ
เนี่ยมาชน
อ้าวแล้วค้างไปแล้วครับผมแม
ครับค้างค่รับ
อ้าว
มาชน
ทำทางหรือ
ชน
แล้วกลับมา
เปล่า
ใช่ครับต้องมาชนกำแพงทิ้งไปก่อนครับไม่ให้ทางจันทร์อังคารเนี่ย
อีกครั้งครับชาลีพยายามไปชนรถให้มันเข้าไปในวงแล้วเขาไม่รู้เหรอครับว่ามันไม่หายนะครับเขาไม่รู้เหรอ
เซ็ตเยอะ แต่นี่
เขาไม่รู้เหรอครับ
เขาน่าจะไม่รู้
เดิน
เนี่ยอากุติเขาไม่รู้เหรอครับ
ครับเขาน่าจะไม่รู้เขาไม่รู้จริงเ
ไม่ยอมให้
อาจารย์
ขาไม่รู้จริง
ชาลีแก
โอ้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงอะตรงเนี้ยโอ้มัน
ทำลายกำแพงที่สร้าง
แม่
เป็นโนเนียตรงนี้จังเลยอะอาเนิร์
เกมเลยครับ
แม่
กอาเนิร์กก็บัฟไปเรื่อยๆตรงนี้
ดูครับว่า airdrop ลูกที่สองจะเป็นของใครครับบอตตี้ผมว่าลูกนี้ค่อนข้างตัดสิน ความเป็นมาของเกมนี้อยู่นะรูปแบบของเกมนะใช่โมเมนตัมของเกมนี้
ใช่ครับ
หาย
น่าจะขึ้นอยู่ที่ airdrop ลูกนี้เลยครับ
อืมแต่
ถ้าไม่มีอะไร
ครับแล้วตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับทางฝั่งของโอเวอร์และจันทร์อังคารครับ
ก็ต้อง เรียกว่า ต้องระวังให้ดีเหมือนกันครับในจังหวะ
ก็ยังคงรอ airdrop ลูกที่สองครับและอาเธอร์อยู่ไหนครับอาเธอร์ต้องมาเอา
airdrop กล่องที่สองเนี่ยไม่งั้นอาจจะเป็นช็อตที่ทำให้ ทางทีมตรงข้ามเนี่ยเลือกที่จะบุกใส่แดนของตัวเอง
airdrop ลูกนี้แล้วถ้าไม่เอาพลาดนะครับผม
โอ้ยแล้วฟิล์ม
ก็ได้ครับ
ไม่เอา airdrop
ครับ
ตรงนี้อาเธอร์มาฮะแล้วฟิล์มครับได้จังหวะในการไขก่อนหรือเปล่า
ลูกนี้พลาดแน่นอนครับและอาเธอร์วิ่งมาแล้วเจอฟิล์มฟิล์มโอ้โหแล้วดูมาเก็บ
อาเธอร์มาชิดกล่องมาได้แล้วโทมัสมาจ่อรอเลยเลยครับปลาฉลามมายังไงแล้วเซอร์
โอ้โห
แล้วฟิล์มได้ไหม
ครับวิ่งรอบนอกมากำลังวนๆรอหาอยู่เหมือนกันแต่โทมัสต้องถ่วง damage ให้เพื่อนแล้วได้มาเลยครับสำหรับ
โอ้โหแล้วทางฝั่งโอเวอร์มาเยอะจริงครับทางฝั่งฟิล์มและโทมัสและไมกี้ครับไมกี้เรา
airdrop ของสองนี้ครับฟิล์ม
โอ้กูไปไป
ต่อยต่อยแล้วโอ้โหได้เรียบร้อยแล้ว airdrop ไปอีกแล้วครับผมโอ้โหแล้วทางฝั่งจันทร์คารไม่ได้
ไหลมาเป็นทาง
airdrop เลยครับ
ใหญ่ครับตอนนี้ได้
แสดงว่ามีปัญหาเรื่องทรัพยากรแน่ๆครับทางฝั่งจันทร์อังคารตอนนี้ฮะ
แต่ว่าตอนนี้โอเวอร์ถึงสองต้องบอกว่า
พยายามอุ้ยแล้วรถแทงกระเด็นไปแล้วคุณเซิร์ก
ตอนนี้เหมือนจะเป็นต่อทางจันทร์อังคารอยู่เล็กน้อยแล้วเริ่มบุกไวนะครับ
และตรงนี้ครับผมบอกเลยครับว่าทางจันทร์อังคารมีปัญหาแน่นอนครับแล้วดูมาแล้วครับมากับมากับโอเวอร์
ใช่ครับมาเนี่ยหลังจากได้ airdrop กล่องที่สองครับขึ้นมายึดพื้นที่ด้านหน้า play zone ของทางจันทร์อังคารกันก่อนเลยครับโอเวอร์
กูมากับไมจีแล้วมากับโอเวอร์และโชคโดนยิงลงไปครับแล้วทางฝั่งของ
ไหลมายังไงครับไปมาแล้วส่งทางดูครับมาไล่เคลียร์ตัวอยู่ปฉลามมาจ่อรออยู่พยายามจะหาจังหวะคิวแล้วคิโรยสายไปตัดทางพีโพสมาได้จากด้านหลังอะไรก็ด้านในตรงธงตรงนั้นไกลๆ
โอ้โห กองสายจังเลยฮะ มองไม่เห็นชื่อเลยครับ อีลิกครับแม่อีลิก อีลิกดูดูไปดูไปดูไปตีตี
ไงก็มีส่งคนไปอา
สับไปเนิร์กเนิร์กสับ
อีกแบบนี้ไม่ค่อยดีเลย
สับ
ตายร้อยตายร้อยลุม
สับและ
โชค เอาไปคนละที
ไม่เข้าครับคุณคุณตีไม่เสียดายจริงเลยฮะไม่เข้าฮะ
ตาย ตายตายตายคุณเนิร์กเอาไปแล้วคุณเนิร์กเอาไปแล้วคุณแจ็ค
หายหรือเปล่าทางโอเวอร์ครับบุก
เอาเยี่ยมไปภาพมึงเร็วกว่า
โอ้
คุณคุณอ๋อเมื่อกี้ของคุณค้างหรือเปล่าครับ
ชาลีครับหมด
เอานี้ครับแล้วฝั่งไลออนครับแม่มือปืนกันบ้านครับ
ตัวผู้เล่นด้วยกันเลยครับสำหรับทางโอเวอร์นะครับ
เอาเลยครับทางฝั่งโอเวอร์เสียไปถึงห้าผู้เล่นแล้วตรงนี้ทางฝั่งจังคารต้องทำอะไรบ้างแล้วอีลิกอีลิกและจุงจิมาแล้วมือปืนเมาเนื้อมาแล้วครับตรงนี้มือปืนเมาเนื้อมาแล้วตรงนี้มือปืนมาแล้วแล้วจุกกู้อยู่ตรงไหน จุกกู้ทำอะไรอยู่ จุกกู้ทำอะไร
มา
แล้วจุกกู้โอ้
อ้าว
ตัวนี้มา
ถ้าไม่ตัดไปครับหน่อย
ครับตัดเลยครับเมื่อกี้เต็มหน้าเลยเต็มหน้าเมเลยครับ
ดูครับตรงนี้แล้ว
แม่
มาตรงนี้แล้วโอ้โหเรียบร้อยครับทางฝั่งเซิร์ฟเก็บไนโตไปครับ
ข้างๆแลนเขียว
มาแล้วบันไดลิงบันไดใจฮะมาแล้วเนิร์กกับเซิร์กกูมากับเซิร์กแล้วมากับเนิร์กมาตรงนี้แทง
นี่ไง
แทงที่
หลบ
โทมัสกับเซิร์กตัวนี้แทงกันอยู่กังคังกูคูกากากูกลัวยังไงดีจะเอาธงหรือไม่เอาจะกลับบ้านหรือจะ
เอาละครับอาเธอร์ครับอาเธอร์
และอาเธอร์ตรงนี้เก็บแล้วครับตรงนี้ทางฝั่งของจุงจิงลงไปและอีกนิวอยู่บ้านคนเดียวอย่างนี้ก็ไม่รอดสิครับผมแล้วฝั่งของจังคังมาเยอะจริงๆมาเยอะจริงๆโทมัสปาดอาเธอร์ไปเลยครับผมโอ้โหแล้วไม่ได้แต้มฮะ
วิ่งขึ้นมาชั้นสอง
แม่
ไม่ได้เหมือนกันสำหรับ
ไม่เป็นไรครับยังยังมีโอกาสนะยังมีโอกาส
แรกตรงนี้แต่มาดียังไล่เคลียร์ตัว
ใช่ครับมีโอกาสแล้วตรงนี้แฝดซ้ำไปเลยซ้ำไปต้องลุมฮะต้องลุมแล้วชาลีเก็บธงอยู่ตรงนั้นไกลๆมีใครดูอยู่ไหมมีใครดูอยู่ไหมเรียบร้อยครับทางฝั่งเวทเก็บชาลีไปครับแม่ แล้วเซิร์ฟเก็บธงตรงนี้แล้วบีโบก็พยายามจะเก็บเช่นเดียวกันแล้วบีโบพยายามจะเก็บเช่นเดียวกันแล้วเซิร์ฟเซิร์ฟตรงนี้เซิร์ฟได้
เอาไปแล้วครับผมเอาไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ สามต่อศูนย์ครับตรงนี้ทางฝั่งของบีโบสบีโบสเก็บธงบีแล้วธงยิงล้มลงไปฮะไม่มีใครช่วยก็สามแต้มเท่ากันไปเลยครับตรงนี้
เหมือนกันครับผม
โอ้โห
เลยครับ
โดนแผนนี้ไปฮะ
เขียนผีเลยครับรู้
ฝั่งสีโสเทสมา
อ้าวปาดฟรี
แล้วอ้าวแล้วปาดฟรีตรงนี้แล้วมาอุ้ย
ครับตรงนี้มาดูครับว่าโชคกับดุ๊กแต่เหมือนจะมีปืนคอยยิงช่วยอยู่ครับ
โตกสับ
ไมกี้
สับ
อื้อหือโดนปืนครับ
โอ้แล้วตรงนี้ปืนทางฝั่งโอเวอร์นี่มันยืนเข้มจริง ๆ เลยฮะ
นี่เรียกว่า
และจันทร์อังคารครับก็ยังอยู่ที่ธงของฝั่งของโอเวอร์ครับตรงนี้ไม่มี
ดุ๊กเทโชคครับ
ธงเพิ่มเติมเขาเนื่องจาก delay ธงกันทั้งคู่ฮะ
เจ เค ยังไม่ยอมไป
ทางฝั่งของดูเก็บโชคไปครับและเรียบร้อยครับทางฝั่งของธงบีเรียบร้อยจันทร์อังคารไม่มีเลยครับทางฝั่งธงบีฮะ
ชั้นสองครับจะไปกันที่ธงบีแล้วเลยครับแบบนี้ยังไงเซิร์ฟต้องไหล
ค่อนข้างสูสีครับใช่ค่อนข้างสูสีครับ
ใช่ครับแล้วตรงนี้อาเธอร์พยายามจะแก้ airdrop มาแล้วไม่ได้อีกแล้วครับแล้วฟิล์มเก็บ airdrop ไปสามลูกเลยครับคุณบอย
ใช่ครับผม
โอ้
โอ้โหนะฮะเอานะ
เอาละครับคุณตี
เกือบไม่ทันครับผม
ใช่ครับแล้วตรงนี้ครับทางฝั่งของเวทพยายามวิ่งเข้าธงมาแล้วธงบีทางฝั่งของจานบุกอยู่ครับบุกอยู่แล้วโทมัสโทมัสได้จดไปโทมัสได้ไป
ทางวากิวกับดู
อ่าจังหวะนี้ฮะโอ้โหเนิร์ดเนิร์ดไปเก็บดุกได้ครับคุณแจ็คกี้ แล้วจังหวะนี้ เจ เค จะได้แล้วผมลุ้นในเยี่ยวเหนียวแล้วเจโอไปเก็บจุงจิปืนเราตายแต่ เจ เค ยัง
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ได้ครับคุณตี
ไม่ได้
บุกขึ้นนำ หรือว่าลุง
เอาละฮะจังหวะนี้โทมัสเก็บเนิร์กไปฮะมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทางโอเวอร์ได้ฮะตอนนี้ก็นำมาแล้วหกต่อสามฮะเวลาเริ่มเหลือน้อยเต็มทีอะโอ้โหผมลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยอะโอ้โหแล้วปืนจุงจิไปตายซะก่อนแล้วนายโตเก็บเพชรบีโบทเก็บไปยังไงดีอะคุณแจ็คและนายโตเก็บเซิร์กไปเลยอะ
บอกเลยครับว่าทางฝั่งตอนนี้จันทร์อังคารต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าไอ้ดรอปเสียไปถึงสามลูกแล้วคุณตี
แต่เนิร์ดเข้ามาจ่าย damage
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
มีปัญหาอย่างหนักเลยครับเพราะว่า แบบนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นแบบที่ได้เปรียบเสียเปรียบมันมีผลครับ
โอ้
เพราะว่ารถมันถึงไวกว่าอะไรกว่าครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะสำหรับการแข่งขันนี้ฮะและทางฝั่งโอเวอร์ไม่ออกจากธงจันทร์อังคารเลยครับ
โอ้โหยืนเป็นบ้านตัวเองแล้วคุณแจ็คกี้
ใช่ฮะแล้วบูตีไปโอ้โหแล้วเนิร์ดโดนเก็บไป
แม่เขาเรียกว่าประเคนหัวให้เลยฮะ
โอ้โห แต่ยังมีหวังครับคุณตีเพราะว่ามันยังหกต่อสามครับทางฝั่งธง A และธง B ยังเก็บได้ถึงสองธงเลยทีเดียว
แต่ฮะแล้วทางโอเวอร์เองเขาจะ cooldown หมดแล้วอะจังหวะนี้ มันนวลเนียอยู่ตรงนี้มากันเต็มเลยเจเกนมาจากไหนกันวะเนี่ยและดูเก็บไมกี้ตีกันเองไปแล้วดูเก็บจุกกู้เอาแล้วจังหวะนี้ต้องรีบปิดดูนะเอา
เอาละ และจังหวะนี้ค้างครับผม
ตามครับผมหมุน
เอ้า
หมุนติ้วเลยครับอ้าว
เอา
อ้าวอันนี้
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอาแล้วผมจะพากกันยังไงล่ะครับเนี่ย
ครับ
แล้วเอาเอาแล้วครับมาแล้วเอาเอาเอาไม่มา เอามาแล้วตรงนี้มาดี
อ่ะกลับมาแล้วตรงนี้ฝั่งของดูเก็บหมดเลยฮะ
อ่ะ
โอ้
อ้าวอ้าว
ครับผม
ครับผม
อ่ะ
ครับ
ตีไมกี้อ่ะ
ครับมาแล้วครับผมมาแล้วครับครั้งนี้มาแล้วมาจริงครับมาจริงมาจริง
บาบูเก็บอาร์เธอร์ฮะบีโบสเก็บอาร์เธอร์ไป แล้วไปเก็บฟิล์มมาแล้วตอนนี้ เจ เค เหมือนจะกันธงได้แล้วเขาต้องการอีกหนึ่งธงเขาจะได้ไหมตอนนี้เขาแพ้อยู่นะเขาแพ้อยู่นะจะเอาธง A หรือธง B เอาธง A หรือธง B แล้วเวทเก็บ B โบสไป แล้วตอนนี้ธง B ดาวโอเวอร์ยังโล่งอยู่มีวักอยู่แค่คนเดียวคุณแจ็คกี้อย่างนี้จะทำยังไงเดิร์ดก็พยายาม พยายามที่จะแอบลับลับล่อล่อลับลับล่อล่อล่วงบันไดหลอกเข้ามาหนึ่งที หลอกเข้ามาหนึ่งทีทำไงต่อเอาวิ่งก็หมุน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 ไปบอกไม่เอาอะไม่เอา B อ่ะขอเอา A ไม่เอา B จะเอา A จะเอาชนะเซิร์กเวทมาแล้วห้าสิบเก้าวินาทีต่อจากนี้
เอาละ
ไม่ใครก็ใคร ไม่ใครก็ใคร ยังไงดีเนิร์กออกแล้วโอ้โหและ เจ เค มา สี่ร้อย กว่าล้านคน สี่ร้อย กว่าล้านคน และเก็บแล้วครับสำหรับจุกปูจุกปูเก็บแล้วตีอีกิวตายลงไป เอาแล้วมาดี มาดีเก็บโอวากิวไปด้วย ถ้า A ไม่ได้ได้ B ต่อ แต่ถ้าโอเวอร์ต้องรีบกลับบ้านแล้วแล้วเขาได้ด้วยฮะ เจ เค แต่ต่อหกและโอเวอร์โอเวอร์ตายไป
โอ้โห
ไปตามแล้วต้องไปดูที่ธงต้องดูที่ธงดูมันมาแล้ว
ขอแค่สิบวิ
ดูมันมาแล้วดูมันมาแล้วดูมันมาแล้วเซิร์ฟเก็บเจหกและจังหวะนี้โอเวอร์เขาเก็บแล้วโอเวอร์เขาเก็บเช่นเดียวกัน
สิบวิ
และเขามีเวลาด้วย ตอนนี้ถ้าเขาเก็บได้ถ้าเขาเก็บได้เราแพ้เลยถ้าเก็บได้แล้วมาดีเก็บเบียร์และชิโร่จากเก็บเอลิกและและและ และ
ไม่ได้ครับคุณเต๋
และไม่ได้ครับ เจ เอ เค ว้าว
ขึ้นนำจังหวะสุดท้ายแล้วสวนชนะ
สวยจัด
สวยงาม
ไม่รู้
แล้วทางฝั่ง เอ็ม วี พี ครับเป็นไปครับทางฝั่ง เอ็ม วี พี ครับแปดต่อหนึ่งครับไอ้แปดตายหนึ่งครับทางฝั่งดูครับหกตายสี่ครับแล้วสุดท้ายก็เป็นมาดีครับห้าตายสองครับไล่ฟ้องคนอื่นแต่ไม่ดูติ่งแก๊งตัวเองเลยสภาพไม่ได้ว่าใครนะพิมพ์ลอยๆแต่ก็ติดตามพวกกูตลอดเวลานะไอสัตว์พวกมึงเนี่ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยรู้ทุกการเคลื่อนไหวนะไอสัตว์รู้ยิ่งกว่าเมียพวกพี่กูอีกไอ้เหี้ยขยะหน้าตาก็เหี้ยนั่งเหมือนอูฐอเมริกาไอสัตว์เหี้ยกำลังจะตายอ่ะไอ้โง่
ใจเย็นครับคุณแจ็คกี้ครับใจเย็นนะเราอยู่กันภาคกันอยู่นะฮะคุณ
ยาออก
หน้าอุดอเมริกาเป็นยังไงวะแก
อยู่ผิดที่ไงพี่ อูฐมันอยู่พวกทะเลทรายอะไรเงี้ยมันอยู่อเมริกาไงลักลอบเข้าเมืองไอสัตว์
จะไม่มีอูฐนะฮะอเมริกาตอนนี้ขัดแคลนอูฐอยู่นะฮะ เชิญเชิญไปอยู่ได้ อันนี้ผมไม่รู้งานแต่ที่รู้ สิบเจ็ด วิสุดท้ายเชียร์ เจ เค หัวใจสีดำรุ่นรั่วเลยฮะ
ครับแล้วตรงนี้ครับทางฝั่งของอยู่ในเกมฮะเหลืออีกสิบวิที่สุดท้ายครับจะไปเริ่มแมปสองครับ
ครับผม
แต่ผมบอกเลยครับพระจันทร์อังคารเก็บสามแต้มวันนี้ครับมีสั่นแน่นอนฮะ หัวตารางสั่นแน่ฮะ
คนละแบบแล้วใช่ไหมวันนี้
เอาละฮะแล้วตอนนี้อาเธอร์ต้องขอแก้ตัวและเช็คดูความพร้อมว่าตัวเองนั้น bug หรือไม่ bug กันแน่ฮะอาเธอร์มาแล้ว
ทำไมเบิก ทียี่สิบครับ
เอาแล้วเก็บอันเล็กเลยอะอาเธอร์เอาแล้วปล่อยให้ทางโอเวอร์อ๋อเราปล่อยให้เขาเลยอะเพราะเรา bug เราเราอาจจะ bug จริงหรือไม่จริงไม่รู้ว่าแต่รู้ว่านี่คือน้ำใจนักกีฬาที่เรามอบให้ฮะ
โอ้ยตบมือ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 
ตบมือ เจ เคไปเลยฮะเลือกที่จะเก็บอะดอกลูกเกกาโอ้โห
ใช่ครับ
สปิริตนะมีความหมายมากกว่าผลแพ้ชนะนะฮะคุณแจ็คกี้อยากทุกคนเล่นกันให้อยู่ภายใต้ของคำว่าน้ำใจนักกีฬาครับ
ใช่ฮะ
ยอดจริงๆฮะ
เป็นยังไงครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นแผนของทาง เจ เค
เรียกว่ารู้แพ้รู้ชนะครับแล้วก็รู้ว่าภัยฮะแต่ยังไม่รู้มือนะครับตอนนี้ เพราะว่าไม่เกี่ยว
ยังเปรี้ยวอยู่น่าจะรู้มือนะฮะเดี๋ยว
ก่อนนะครับปากทางเข้า
ตอนนี้ เจ เค ก็มาไล่เก็บลูกเล็กแต่โอเวอร์ก็มาเช่นเดียวกันชนเนิร์ดกับเจ
อาจารย์ก็เช่นเดียวกัน
มาดีมาดีเก็บเจโฮไปจังตรงไหนไม่รู้ว่าแต่เนิร์ดมาเก็บอยู่ตรงนี้เลยแหม่มันโดนรถชนไกลจัดอาเธอร์บอกน้องขึ้นรถมาพี่ไปส่งแม่
ใช่ฮะและตรงนี้ครับทางฝั่งของอาเธอร์และเนิร์ดเอ้า
เอาบวกเลยหรือเปล่าตรงนี้ จะบวกเลยไหมฮะโอ้โหแล้วมันนัวเนียเนปาลนะบึ้มบัมซัมโบโอริโอโอริโอปั่นไหมโอ้แล้วจุกกู้เอาแล้วจุกกู้ติด จุกกู้ติด
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ
สักอย่างนะ
อย่าอึนครับอย่าอึนฮะ
ต้องไวนะคุณจุกกู้คุณสำคัญนะฮะคุณสำคัญนะแล้วดูว่าโอเวอร์มีวากิวป้องกันธงอยู่ธงเออะ
ครับ
ไม่รู้มือปืนโอเวอร์อยู่ตรงไหนบ้างฮะคุณแจ็คกี้
ใช่ฮะแล้วตรงนี้ทางฝั่งโอเวอร์ก็พยายามจะได้เก็บกล่องเล็กครับพยายามจะเก็บตัดตัวที่เก็บกล่องของทางฝั่งจันทร์อังคารเช่นเดียวกันครับ
เพราะว่าการที่เราไปอยู่ตรง
ตอนนี้ทางฝั่งของผู้เล่นโอเวอร์ไม่ไม่เสียใครไปนะครับเพราะเมื่อกี้เพิ่งเสียกันใน fight ไปไหม
เก้าแปดเจ็ดหก ห้า
สี่
สี่ สามสองหนึ่งศูนย์โอเคฮะ
แน่นอนเลยครับโอเวอร์
กลับแล้วตรงนี้ทางฝั่งโทมัสนะ
อีกรอบหน่อยได้ไหมฮะ
มากกว่ากล่องแอด
ห้าห้าห้าสี่ห้าสามห้าสอง
โอเค
ห้าหนึ่ง
และดูเก็บโชว์ไปอะจังหวะนี้ไปเก็บตรงไหนผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
ครับ
จังหวะนี้แล้วดูโอเวอร์ฮะโอเวอร์เขามีการเล่นดี ดูแล้วตรงนี้ เจ เค หลุมแล้วเก็บไปอีกหนึ่งนะสำหรับเซิร์ฟเก็บเจฮกแล้วฟิล์มเก็บเซิร์ฟไปอะจังหวะที่อนิเมะมันปั๊มยาไม่ทันนะไอจุกกู้ก็พยายามจะช่วยต่อยอยู่และจะชุบเซิร์ฟไหมอะจังหวะนี้ แล้วหมัดเจอหมัดหมัดเจอหมัดโทมัสเจอเวทไล่ตี จังหวะนี้เวทโดนยิงเอ้ยโดนชนสกัดมา แล้วทำยังไงดีโทมัสต้องหนีไปก่อนแล้วชาลีก็ไปด้วยและจุกกู้ก็ไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วเนิร์ดเก็บฟิล์มเอาแล้วจังหวะนี้เขามีการบุกแล้วคุณแจ็คกี้
เอาแล้ว
เขาไปแล้วโอเวอร์ไปแล้วไปไหนไม่รู้เห็นว่าตรง
ไปธงตัวเองครับไม่มีอะไรฮะไปธงตัวเองครับไม่มีอะไร
เขาขับรถวนเล่นกันก่อนนะเพราะ airdrop จะเกิดในเก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่สามมีคนตายแน่ๆตรงนี้ผมบอกเลย เนิร์ดก็พยายามไล่ชนอยู่แล้ว airdrop ไปทางโอเวอร์ฮะอยู่กันเต็ม airdrop เลยฮะคุณแจ็คกี้
ใช่ครับ ผมต้องบอกว่ามามาแบบมาทั้งแพ็คเลยดีกว่า
ได้ฮะแล้วเวทเก็บโทมัสแล้วดูเก็บอาร์เธอร์แล้วไปเก็บบีโบสจังหวะนี้นวลเนียนในป่าแล้วเจโฮปเก็บแอร์ไม่ได้ airdrop ฮะมีแต่ไนโตที่ก็พยายามเก็บอยู่ดูเก็บไปทำยังไงดีทำยังไงดี และตรงนี้มันตีกันอยู่แล้วชาลีแอบจะมาเนียน
โอ้โห
แล้วเวทเก็บดูไปเลยมาดิมาดิเวทบอกมาดิไม่ไหวแล้วนะมาขอตีโอ้โหใช้ศิลปะลวดไม้ลายมือ ใช้หมดเลยครับไนโตเก็บมาดีไป และจังหวะนี้ฮะ โอ้โห เจ เค ก็ล้มเยอะฮะโอเวอร์ก็ล้มเยอะแต่โอเวอร์เขาชุบกัน เจ เค ยังไม่ชุบเลย และโชคเก็บชาลีลงลงไปฮะตรงนี้จะมีใครบุกและ เจ เค มาสี่คนที่ธงเอโอเวอร์มีวากิวคนเดียววากิวแล้วอนิเมะจากเซิร์ฟไปเลยฮะเอาละตรงนี้ เจ เค กำลังเก็บอยู่โดยจุกกู้ยังไงดีโอเวอร์ไม่มีสักคนเก็บแบบชิวๆล้านวิวได้ไง เก็บชิวๆล้านวิวได้ไง และมายังไงอีกนิวและอีกนิวได้ด้วยฮะเรียบร้อย เจ เค ได้ไปแล้วฮะจังหวะนี้และในโตก็เก็บธงของ เจ เค เหมือนกัน แต่ไม่รู้เก็บตรงไหนและเจโฮปเก็บเซิร์ฟลงไป และเขาเก็บอยู่ฮะแล้วเขาทำได้ไหมจะได้ไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าและ และได้ด้วยฮะเอาแล้วโอเวอร์ตามติดมาที่ห้าต่อห้าต่างฝ่ายต่างเก็บธง เอได้อีกคนละหนึ่ง
เอา
และโอ้โหและในโตเก็บไปในโตเก็บดูอีกนิวเก็บเนิร์ดเนิร์ดเก็บโทมัสโอ้โหมันเก็บกันโอ้โหจ้าละวัน แต่ทางฝั่ง เจ เค cooldown จะหมดเร็วกว่าทางฝั่งโอเวอร์อยู่สิบกว่าวิเลยครับจังหวะนี้ครับคุณแจ็คกี้
ใช่ครับแล้วตรงนี้ทางฝั่งของโชคครับพยายามเก็บไมกี้จากธงตัวเองครับและธง บี alert มาแล้วครับพร้อมที่จะลงในอีกสิบวิครับจานอังคารต้องทำอะไรสักอย่างและตรงนี้จุกูยังอยู่ ฉันยังอยู่ฉันยังไม่ไปครับจงทงทองฝั่งโอเวอร์ฮะ
แม่เขาคล้องสายสะพายของคุณหมอมาดูตรวจตรวจสภาพจิตใจหัวใจของทีมะ
แม่อ้าวแล้วจุกกูป่วนอยู่สองคนแล้วตรงนี้
โอ้โหไม่ตายสักทีฮะใช้ความเหม็นของกลิ่นปากของตัวเองเป็นประโยชน์ฮะ
ไม่เลยเก็บไว้ไปเก็บแล้วครับ
แล้วเซิร์ฟไปเก็บ
ไม่ตายจริงๆอะ
เอาเซิร์ฟไปฆ่าเวทซะอีกตรงไหนวะน่ะไปฆ่าตรงไหนแล้ว เจ เค มาแล้วครับที่ตรงบี
มาแล้ว
ตรงบีเก็บอยู่อาเธอร์คนเดียวแล้วปากฉลามหรือเปล่า ชาลีเป็นปากฉลาม ชาลีเป็นปากฉลาม ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยไม่เก็บมา
สวยมากครับสวยจริงๆอะ
สุดยอดนะสุดยอดนะสุดยอดนะ
เป็นผมฝืนนะ
ไม่ฝืนนะฝืนไม่ได้ครับเพราะว่ามันตัดเร็วจัดเลยครับคุณรีเบิร์ตตอนนี้ มันไม่มีแบบตายปุ๊บแล้วไอ้นี่แล้วนะ
และดูมาตรงนี้
มาแล้วเขาได้ด้วยอะเอาแล้วฮะทางฝั่งโอเวอร์พลิกกลับมาขึ้นนำ เจ เค เป็นแปดต่อห้าแล้วด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหมันลุ้นจริงๆนะอย่า อย่าละเกิน อย่าละกัน อย่าแบ่งแต้มนะ ถือว่าขอเถอะ แล้วไปตรงนี้ทำยังไง แล้วโทมัสทำอะไรอยู่โชคเก็บบีโบชิโรชาเก็บไมกี้ และ เจ เค เพิ่งกันธงได้ฮะสามารถเก็บธง A เพื่อได้สิบแต้มไปก่อนได้ฮะถ้าถ้า เจ เค เก็บธง A เมื่อไหร่นะ จะไม่มีเสมออย่างแน่นอนนะ
ใช่ครับ
เพราะเวลามันบีบมันจะมีมันจะมีแพ้กับชนะลูกเดียวเลย
ใช่ครับ
เก็บในโตจังหวะนี้แล้วมาที่ธงบีทางฝั่งโอเวอร์แล้ว เจ เค
มาแล้ว
มาโถมกันเต็มที่ตรงนี้เลย โทมัสพยายามจะกันบอกว่าเฮ้ยเพื่อน มันไม่อยู่แล้วนะมันกันไม่อยู่แล้วนะมันมากันเต็มเลย แล้วทางฝั่งดูก็อยู่เหมือนกัน เอาดิแล้วมาดีไปเก็บ airdrop ลูกสุดท้ายได้ และยังไงอยู่ตรงนี้โอเวอร์มันเยอะเหลือเกินพยายามจะตีหัวแต่ทาง เจ เค ก็ขึ้นมาแล้ว ขึ้นกันมาแล้วขึ้นกันมาหมด จังหวะนี้ต้องรอลุ้นแล้วล่ะฮะว่าใครจะอยู่
โอ้โหแล้วเวทเก็บเจโฮปไปฮะ
เก็บเจโฮปฮะและจังหวะนี้แล้วจุโดนปาดเลยฮะ
โอ้โห ปาด ตายตาย
โอ้โหแล้วเวท
ตีตรงแล้วเวทตีดุกแล้ววากิวตีอาเธอร์อย่างไงดีปืนเขาปืนเขายังอยู่หรือเปล่า ปืนเขายังอยู่ไหมไม่รู้แต่รู้ไม้เขาตายไปแล้วแล้วเขาชุบไม้เขาชุบไม้อย่าปล่อยให้เขาชุบโดนนำอยู่นะ เจ เค เจ เค โดนนำอยู่วะจังหวะนี้แล้วเขาชุบกันแล้วเขาชุบกันแล้วโอ้ต้องต้องตีโทมัสก่อนนะ
และจุกกูมาเก็บธงเอครับ
เก็บ
เอาแล้ว
กูเก็บธงเอแอบมาเก็บ แอบมาเก็บแต่เขาอยู่จุกกู้สวยอะสวยอย่างนี้ดีเล่นดี เวลายังมีไว้เก็บดุกอีกหนึ่งรอบเอาแล้วตรงนี้จุกกูก็โดนยิงปิดอะถือว่าเล่นดีอะเอาเอาไอ้นี่ไว้ก่อนนะเอาชีวิตไว้ก่อน เอาชีวิตก่อนแล้วเวทโดนหลุมอย่างนี้แล้วทำยังไงดีเวทเวทก็พยายาม
หน้าส้มไม่พักเลยคุณตี
ยิงแล้วเซอร์เก็บอีกนิวและโอเวอร์เขาเก็บธง A ถ้าเขาเก็บธง A ได้ เจ เค แพ้เลย เจ เค แพ้เลย และเขาเก็บธงได้ไหมและเขาได้ด้วยอะโอ้โห
เวลายังทัน
ยังมีนะยังมีทันนะ
เวลา เวลาทันครับ
เพราะคุณจุกกู้ยังเก็บอยู่ฮะแต่อุ้ยยังไงดีฮะตรงนี้ยังไงดีตรงนี้อาเธอร์ อย่าฝืนนะอย่าฝืน อย่าฝืน อย่างที่บอกโอเวอร์ไม่ใช่หมูหมูโอเวอร์ไม่ใช่หมูหมู ทีมเต็งเหมือนกัน อย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวแล้วอาเธอร์โดนเลือดหมดตายเลยฮะจังหวะนี้จุกกู้พยายามเก็บธง A เพื่อให้ได้สิบแต้มมาก่อน และเหลือธง B และเนิร์ดเก็บบ๊อบลี่ เอาแล้วเอาแล้วจุกกู จุกกูและได้ด้วยฮะ
และ ธงครับผม
ได้ฮะเอาแล้วฮะเหลือธงสุดท้ายมีเวลาเก็บทัน สามสิบเจ็ด วิ ถ้าไม่โดนโอเวอร์ก่อน ต้องชนะไฟและโอเวอร์เก็บไม่ได้ ถึงจะตีเสมอได้กับ เจ เค มันเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่ต้องทำให้ได้และโทมัสเก็บบากิว โทมัสเก็บเนิร์ดและตรงนี้มันทำอะไรกันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยอ่ามันทำอะไร มันทำอะไรลงกูและดูมาแล้วด้วย เอาแล้วต้องรีบหนีก่อนและเรียบร้อยเจโฮปเก็บเนิร์ดลงไป และจังหวะนี้เวทเวท
โอ้โหไปเก็บดู
ตรงนี้เลยเวทเก็บดูอีกแล้วอะวันนี้เป็นไรไม่รู้แต่เวทบอกว่าขอล้มล้างไม้โอเวอร์เลยละกัน และอีกนิวเก็บเจโฮปอะ
เอาคุณตี
ยังไงดีอะเอาแล้วโอเวอร์ตายไปเยอะอะตายสั่งไปสองสองเหมือนกันแล้วโอเวอร์เขามาแล้วคุณแจ็คกี้ แล้ว cooldown เขาหมดนะแล้วไมกี้โดนยิงตัดโดยทางฝั่งไลออนหรือเปล่าหรืออาชิโร่กับไลออนนะ และตรงนี้ทำยังไงดี ตรงนี้ต้องรับไปเก็บดูอีกหนึ่งนะและตรงนี้เอาและไลออนโดนปืนยิงแล้วอีลิกและไปเก็บบ๊อบลีไลออนโดนสับฟรียังไงดีถ้าไม่ช่วยตรงนี้แล้วโอเวอร์เก็บธงได้ มันจะแย่เอาหน้า และ เจ เค เหลือเวลา สามสิบห้าวิแล้วไปเก็บอีกนิว ต้องยิงให้ได้แล้วโอ้ยโอเวอร์เขาก็ได้เหมือนกัน เอาชิบหายแล้ว เอาเอาเอาและเขาได้แพ้เลยอะโอ้โหเสมอครับ โอ้โห และเป็นทางฝั่งโอเวอร์ชนะไปฮะแม่ โอ้โห
บี เค กับจันทร์อังคารนะหัวขออภัยครับ
แม่
เริ่มพูดผิดครับเชียร์สุด
กินกันไม่ลงจริงๆครับสองทีมนี้ฮะ
โอ้โหเสมออะ
เรียกว่าต้องเป็นทาง
เอาไม่
สวยแจกแต้มไม่เป็นไร
เกมครึ่งหลังตรงนี้ครับ
เอาไม่ลงอะปิดโอเวอร์ไม่ลงอะทางฝั่ง เจ เค อะแม่อย่างที่บอกอะอ่ะแล้ว เอ็ม วี พี เป็นใครคุณแจ็คกี้
แต่ เอ็ม วี เป็นเวทครับฆ่าไปเก้าตายสองครับแล้วโทมัสครับโอเวอร์ครับเจ็ดตายสองแล้วไปครับหกตายสองครับโอ้โห
ครับผมหลังจากที่ได้ชมไปแล้วเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าคลิปเนี่ยมันเป็นการพากย์ของแจ็คกี้แล้วก็ตีเนาะคือมันก็จะอารมณ์แบบฮาๆหน่อยกวนๆหน่อยเนาะก็ไปดูใน fight แรกเลยเนี่ยแรกๆมาเนี่ยทางด้านของ เจ เค เนี่ยมีโอกาสเก็บ Airdrop แต่ว่าไม่ทันฝั่ง Over นะในการเก็บ AirDrop นะผมแล้วก็รู้สึกว่า Over เนี่ยจะเก็บ AirDrop ได้ได้เร็วกว่าฝั่งของ เจ เค นะก็ในครึ่งแรกนะผมครึ่งแรกเนี่ยเป็นฝั่งของ เจ เค ที่เอาชนะเกมแรกไปก่อนนะผมก็ชนะแบบฉิวเฉียดแล้วก็โหสูสีนะ team fight หลังจากที่ได้ดูเนี่ยมันก็แบบตีกันล้มเป็นแบบสูสีอะเออผมมองว่าสูสีด้วยการแข่งขันที่เข้ามารอบลึกๆแล้วแต่ละทีมมันก็ค่อนข้างที่จะ fight กันแบบแข่งกันทั้งคู่อะแต่ว่าก็เป็นฝั่ง เจ เค นะผมที่ เฉียบคมกว่าในการเล่น team fight นะสามารถเอาชนะโอเวอร์ไปได้ในการเก็บธงแล้วก็ในเกมที่สองนะผมก็ออกมาในรูปแบบเดิมเลยนะผม fight กันแบบสูสีอะหาจังหวะแบบคือหลาย ๆ หลาย ๆ fight ที่ผมดู เจ เค มาเนี่ย fight เจ เค ค่อนข้างที่จะแบบตึงนะแข็งนะหลายๆ fight นะคือแบบยิ่งไปยิ่งเวทเนี่ยพวกเนี่ยคือมันมันเล่นกันแบบไม้เนี่ยแทบจะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะเออแต่ในครั้งนี้มาเจอโอเวอร์เนี่ยโอเวอร์เขาก็มีตัวไม้ที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันที่ชื่อดุกชื่อดุกอะไรเนี่ยเล่นดีเหมือนกันแล้วก็แบบตีฝั่ง เจ เค ล้มไปหลายคนคือแบบ fight มันแบบล้มกันเยอะทั้งสองทีมอ่ะจากที่ดูมันก็จะมีจังหวะแบบอ่าการเก็บธงที่หาจังหวะเกมนี้ผมมองว่าปืนของฝั่งโอเวอร์นี่แบบโอ้โหมันแบบก่อกวนอ่ะก่อกวน เจ เค ได้มากเลยอ่ะตัวปืนโอเวอร์เล่นดีมากนะเกมเนี่ยคอยตัดจังหวะได้แบบสังเกตดิตอนที่เขาเก็บธงเนี่ยเขาตัดจังหวะยิงตัวเก็บธงได้แบบโอ้โหหลายๆรอบคือดีมากแล้วก็ยิงฝั่งของ เจ เค ได้แบบเสียจังหวะรูปเกมการเล่นไปเยอะมากนะผมตัวปืนโอเวอร์จากที่ดูนะก็เป็นฝั่งโอเวอร์นะที่เอาชนะไปในเกมที่สองก็ถือว่าเป็นเกมที่มันและมีคุณภาพในเกมครับสำหรับคู่นี้แล้วก็ เจ เค เองเนี่ยก็จริงแหละอาจจะเสมอไปแต่ว่าก็ยังอยู่อันดับไม่ที่สี่ที่ห้าก็ประมาณนี้แหละนะผมของตารางนะเพราะว่าเสมอไปส่วนโอเวอร์เองผมไม่แน่ใจนะว่าก่อนหน้านี้เขาชนะมาเท่าไหร่แต่โอเวอร์เนี่ยไม่น่าจะแพ้นะผมมองว่าโอเวอร์น่าเสมอมาสามชนะหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ก็น่าติดตามทั้งสองแก๊งนะผมสำหรับโอเวอร์กับ เจ เค นะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมจะมีอะไรอัปเดตเข้ามานะผมสวัสดีครับ